มา เรามากินยากัน มา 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 มาดูการกินยา ดูดเข้าไปลูก ดูด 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 เป็นไงล่ะ ง่ายมากเลย สลิงที่หนึ่ง มาสิลูก มา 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 ยัง ยัง ยังจะลีลาอีก มา ขอเถอะ มา มา แม่ขอ มา เอามา เอามา ยัง ยังอีก ยัง เฮ้ย เอาสลิงมา อ่ะ ยังอีก มา ต่อไป สลิงต่อไป ยาฆ่าเชื้อ สูด ตามด้วยน้ำลูก เอาน้ำ น้ำ น้ำ กินน้ำลูก อ่ะ ขมนิดนึง ขมนิดนึง ไม่เป็นไรลูก เอาสู้เขา อึ๊บ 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 เอา กินน้ำลูก กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำนะ กินน้ำนะ สูด เอาลูก เอา อ่ะ พอ ขอ ขอ ยังอีก ยังอีก พอ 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 เอามาลูก มา ขี้มูกอีก โอ้ ไหนขี้มูก ไหนจะน้ำ เอาอะไรลูก เอา ยังไง ยังไง มา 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 ต่อไปลูก ยาแก้แพ้ อ่ะ เอามา มาเลย ยาแก้แพ้ ยาแก้ไข้ ยาแก้ไอ มา มา จะเอาตัวไหนอีก ยัง ยัง มา เอา ลีลา ลีลา จะเอายังไง ยังไง เถียงอีก ต่อรองอีก อ่ะ มาเหอะลูก มา มา เออ มาเหอะ อ่ะ ยังไม่กินอีก อ่ะ กินน้ำเปล่าก่อน อ่ะ น้ำเปล่าก่อน น้ำเปล่า มา ดูมิติการกินน้ำเปล่าครับ มือไม่ต้องจับ ใช้เข่าดัน หมดไปแล้วหนึ่งสลิงก็คือน้ำเปล่า มา เอาเถอะ มา กินหน่อย อ่ะ มา มาดูมิติการกินยา มา มิติใหม่แห่งการกินยามาแล้ว มา มา เอาเถอะ มา มา เอาเร็ว เอาเร็ว สูด เป็นไง เป็นไง เอาสูดสูด เอาสูดน้ำเปล่า อ่ะ อีกสลิงเดียวลูก สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สู้สู้ ทำเสียง ไออีก เอา ไออีก อ่ะ น้ำเปล่า เอาน้ำเปล่า อ่ะ สลิงสุดท้ายแล้วลูก เร็ว สู้สู้ ยีนสู้สู้ ยีนสู้สู้ อ่ะ ต่อรองอีก โอ้โห เอาดู ดู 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 เออ เก่งมาก เอาต่อด้วยน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำเปล่าอีก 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 เก่ง เอาดู ดูมิติการกินน้ำครับ มือไม่ต้องจับ ใช้เข่าดัน เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เก่งมากเลย